สวัสดีค่ะ มาดูดวงของชาวราศีกุมนะคะ ในเดือนกุมภาหกหกนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เรื่องงาน เรื่องงานเดือนนี้ เดือนนี้ คนที่ว่างงานอยู่อะดูแล้วมีเกณฑ์ได้งานใหม่นะ อีกอันนึงคนที่ทำงานมีงานอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรือว่าเป็นนักธุรกิจก็ตามนะ จะมี จะมีโปรเจกต์ใหม่ให้ทำนะ จะมีโครงการใหม่ให้ให้ได้ทำนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีด้วยนะคะ ก็เดือนนี้โอเคนะ ดีค่ะ ต่อไปเรื่องเงินของชาวราศีกุมนะคะ เรื่องเงินเดือนนี้ดูแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย จะมีปัญหามากเลยนะคะ เขาเรียกว่าชักหน้าไม่ถึงหลัง จะมีเรื่องของการใช้จ่ายที่ ไม่พอใช้ค่ะ ติดลบนะเดือนนี้ ให้ระวังมากๆเลย อาจารย์เน้นเลยว่า ถ้า ถ้าไพ่แบบนี้ขึ้นนะคะ ก็อยากจะให้ทำบัญชีรับจ่ายเลยค่ะ คือเรารู้ล่วงหน้าไว้แก้ไขเนาะว่าเดือนหน้าเราจะเป็นยังไง ก็ทำบัญชีรับจ่ายว่าเรารับเท่าไหร่ เราจ่ายเท่าไหร่ในแต่ละวันนะคะ รายจ่ายนั้นน่ะ มันจำเป็นหรือว่าต้องการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ให้ทำบัญชีรับจ่ายเนาะ ต่อไปเรื่องความรักนะคะของชาวราศีกุม ความรักเดือนนี้ดีเลยค่ะ เดือนนี้ดีเลย อืม จะมีเรื่องของอารมณ์นิดนึง อารมณ์ที่เอาแต่ใจอะ เอาแต่ใจฉันอยากได้แบบนี้ อยากให้เธอเป็นแบบนี้ หรืออยากให้เธอทำอะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ให้ระวังเนาะ อีกอันนึงก็คือเรื่องของความคิดมาก วิตกกังวลว่าแฟนของเราจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้หรือเปล่า หรือว่าจะไปนอกนอกลู่นอกทางหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วไม่มีนะเดือนนี้ แต่ว่าเป็นสิ่งที่เราคิดเองล้วนๆเลยนะคะ โอเค ในเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพเดือนนี้เป็นยังไง เดือนนี้สุขภาพถือว่าดีนะ อย่างหนึ่งที่ให้ระวังก็คือเรื่องของ การที่นั่งนั่งนั่งนานๆ นั่งแช่อยู่กับโต๊ะ อยู่กับ อยู่กับเก้าอี้นานๆนะคะ ในเรื่องของก้น ในเรื่องของหลังนะคะ แล้วก็ เรื่องของการการเดิน การเดินข้อเท้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ข้อข้อเท้าพลิกแพลงอันนี้นะ เดือนนี้ระวังนะคะ มีนิดเดียวนะคะ จบแล้วค่ะ